สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณอยู่กับ Channel พี ดี เอ็น Play Hard ขั้นแรกฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งก่อนนะครับผมนะเพื่อที่เวลาคลิปลงใหม่คุณจะได้มาคอมเมนต์เป็นเมนต์แรกเลยนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้เราอยู่เรื่องของ NERF ตำนาน NERF ที่เกือบจะ สิบ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะกระบอกนี้
Okay.
สำหรับใครที่เล่น NERF มาตั้งแต่ยุคแรกๆนี่ก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมนะในรูปร่างหน้าปกคุณก็ได้เห็นไปแล้วครับผมนะนั่นก็คือเป็นเรื่องของที่อยู่ด้านหลังผมนั่นเองครับผมนะ NERF VORTEX Lumitron นั่นเองครับผมนะเออโหยยะ
Nerf Firefly Tech. Vortex Lumitron.
นี่ครับผมนะครับผู้ชม detail ก็คือจะเป็นกระบอกสีเขียวๆนะครับผมนะแล้วก็ความเจ๋งของปืนนี้ก็คือจะเป็นครับผมนะนี่กระสุนเป็นแบบจานดาวเทียมนั่นเองครับผมนะจะมีโลโก้ NERF อยู่นะครับผมนะกระสุนนี่โลโก้ N E R F อยู่ครับผมนะแล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดไฟได้นะครับผมนะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไฟเสียแล้วนะครับเพราะว่ามันเกือบสิบปีแล้วนะที่เราจะหาแม็กแล้วแบบว่ามีรถแรงผ่านหน้าบ้านขนาดนี้
Shut the fuck up, you cunt!
นี่นะครับสวิตช์เปิดปิดไฟก็อยู่อย่างนี้ครับผมนะความจริงก็คือจะมีไฟติดตรงนี้นะครับผมนะไฟติดตรงนี้แล้วก็ไฟเนี่ยจะส่องขึ้นมาทางแม็กนะครับผมนะจะส่องขึ้นมาทางแม็กเวลาคุณหันไปกระบอกปืนไปทางไหนครับผมนะแสงมันก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับผมนะแสงมันก็จะเห็นคือมันจะเท่มากเลยนะถ้าหากว่าเล่นตอนกลางคืน
Vortex Lumitron.
แต่ว่าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันพังแล้วนะครับผมระบบไฟคือมันเสียแล้วนะครับ
No.
ไอ้แม็กที่เราจะหาได้ในตอนนี้นะมันก็มีขายอยู่นะแต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูงนิดหนึ่งคือกระบอกนี้ถ้าจะไม่ผิดที่ผมซื้อมาประมาณห้าร้อยบาทได้นะครับผมนะถ้าจะไม่ผิดนะแต่ถ้าหากว่าใน Amazon หรือว่าใน eBay นะปัจจุบันอาจจะหาไม่ได้แล้วคุณต้องไปหาในกลุ่ม Nerf Market ที เอช นะครับผมนะเป็นมือสองนะครับผม
Okay.
ซึ่งผมยังเห็นคนยังขายอยู่นะเออไอ้ NERF VORTEX Lumitron เนี่ยครับผมนะคือผมชอบมากๆจริงสิ่งสำคัญนะครับผมนะก็คือเป็นระบบชักยิงนะครับผมถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะถอดแม็กคุณสามารถกดได้ครับผมนะตรงนิ้วชี้ของผมอยู่ตรงนี้ครับผมนะแล้วก็เวลาใส่แม็กคุณก็สามารถสวมใส่ได้ครับผมนะนี่ครับผมแล้วก็กดถอดออกเห็นไหมครับผมนะอ่าแล้วเวลาคุณจะใส่คุณก็หันด้านให้ถูกครับผมมันจะมีด้านของเขาเองเห็นไหมครับส่วนข้างล่างถ้าหากว่าคุณมีแม็กที่สามารถที่จะเปิดไฟได้นะครับคุณสามารถที่จะไขควงครับผมนะเอาตรงตูดออกได้แล้วก็สามารถใส่ถ่านได้เลยนะครับเป็นถ่าน สอง เอ นั่นเองนะครับผมนะสวมใส่เข้าไปและขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้าขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าจากใจจริงครับผมนะทำการสวมใส่เข้าไปครับผมนะนี่ครับสวมแม็กเข้าไปแล้วก็เป็นระบบชักยิงครับผมนี่ชักยิงแล้วเวลายิงออกมาก็คือจะเป็นจานบินสีเขียวครับผมนะยิงเห็นไหมครับผมนะแต่ก็จะแรงนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดค่าความเร็วกันแต่ก่อนที่จะไปวัดค่าความเร็วคุณเบียร์ไปเก็บลูกให้ด้วยนะครับผมนะสามารถที่จะแต่งได้เช่นกันนะครับผมนะนี่อันนี้คือเป็นตัวไฟส่องนะครับผมนะไฟส่องของ NERF นั่นเองครับผมนะตัวเวลายิงซอมบี้ตอนกลางคืนนะครับคุณสามารถที่จะสวมใส่เข้าไปได้นี่ครับสวมใส่เข้าไปกันปุ๊บเห็นไหมครับแล้วก็ให้มันดังกึ๊บครับผมนะก็จะคือได้ครับผมนะปุ๊บนี่ได้แล้วเห็นไหมครับนี่ครับส่องไฟเข้าไปเห็นไหมครับส่องไฟเข้าไปนี่ครับ อ่าจะเท่มากๆเลยครับผู้ชมครับผมนะแล้วก็คุณสามารถที่จะใส่อย่างอื่นได้เช่นกันนะคืออันนี้บอกเลยว่าเป็น Vortex อีกรุ่นหนึ่งที่ผมจะรีวิวในคลิปหน้านะ Vortex อีกรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่เป็นตัว automatic นะครับผมนะก็สามารถที่จะใส่ได้เช่นกันนะผมนะใส่ด้วยกันได้แล้วก็ยิงออกได้เช่นกันครับผมนะเห็นไหมครับผมยิงออกไปปึ้งเห็นไหมครับผมนะยิงออกได้เช่นกันเหมือนกันนะครับแต่นี้ก็คือจะสามารถบรรจุกระสุนได้ยี่สิบนัดครับผมนะส่วนตัวนี้ครับผมนะสามารถบรรจุกระสุนได้แค่สิบนัดเท่านั้นนะเพราะว่าความแตกต่างของแม็กยาวกับแม็กสั้นก็คือมันจะต่างกันนิดหน่อยเห็นไหมครับผมนะแม็กสั้นก็คือสามารถบรรจุได้แค่สิบนัดส่วนแม็กยาวก็อันนี้ข้อเสียคือจะไม่มีไฟนะครับผมนะไฟจะไม่มีนะครับผมแต่ว่าบรรจุกระสุนได้มากกว่าครับผมนั่นคือข้อดีนะครับผมนะโอเคเรากลับไปใช้แม็กเดิมกันนะครับผมนะเป็นแม็กของเจ้าตัว Vortex Lumitron นั่นเองครับผมโอเคทำการยัดเข้าไปครับผมแล้วก็สามารถสวมพันท้ายได้นะฮะอันนี้คือเป็นพันท้ายของปืน N-Strike ครับผมนะนะครับ นี่สวมเข้าไปได้ต่อเข้าไปแรงๆเห็นไหมครับผมนะนี่เวลาพิงก็ได้ครับผมนะพิงก็ยิง อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับผมนะอ่ะแล้วก็เป็นตัว scope ครับผมนะเป็น scope sniper ของ N-Strike เช่นกันนะครับผมนะสามารถที่จะสวมได้เช่นกันครับนี่ยัดเข้าไปเลยครับผมนะนี่ปึ๊บเข้ามาเห็นไหมครับดังกึบครับผมนะก็สามารถใช้ได้ไม่ใช่กึบแฟนของพิต้านะครับขออภัยด้วยครับผม นี่ครับสามารถที่จะซูมยิงได้ครับผมนะปิ้วปิ้วปิ้วครับผมนะเท่มากจริงครับผมนะอ่าก็แต่งมาเห็นไหมครับจากปืนปกติเป็นติ๊ดติ๊ดติ๊ดก็จะเท่นิดนึงนะครับผมนะเราทำการถอดของออกครับผมนะก็กดปุ่มลงมาก่อนซึบแล้วก็ดึงออกครับผมนะแล้วก็สามารถที่จะยกหน้าขึ้นแล้วดึงออกได้เช่นกันนะครับตัวแต่งครับผมนะก็จะเท่มากจริงครับผมนะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการวัดค่า เอฟ พี เอส กันครับผมนะต้องพูดได้เลยว่าไอ Nerf ตัวนี้นะครับผมนะออกมาเนี่ยเกือบสิบปีแล้วถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสิบสอง ทาง Channel YouTube Nerf Official ออกมานะครับในตอนนั้นก็คือซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้าสู่วงการ Nerf ด้วยซ้ำครับผมนะผมเข้าสู่วงการ Nerf นี่น่าจะเป็นประมาณปี สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นผมได้ไปฝึกงานกับ The Scar แล้วได้รู้จักพี่เอกพานุสมัยนั้นพี่เอกพานุ Channel ยังเป็น Epic Toy อยู่นะครับผมนะแล้วเขาก็ได้รีวิวเป็นปืนจำพวก Dash Shot ครับผมนะก็คือเป็นปืนกระสุนกระดาษนั่นเองครับก็คือเป็น Nerf กันยี่ห้อ Nerf แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโคตรเท่เลยครับผมนะปัจจุบันทาง Epic Toy ได้เปลี่ยน Channel เป็น Epic Time ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะแล้วก็เป็นอะไรที่ epic มากครับผมนะตอนนั้นคือ Epic Toy นี่จะรีวิวเกี่ยวกับของเล่นนะเกี่ยวกับ Toy เกี่ยวกับของเล่นอย่างเดียวนะก็จะคือจะเป็นกิมมิคของหนังสั้นทำระบบ Nerf ครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะมีเหมือนกันนะครับเป็น Nerf War เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันไปในอนาคตนะครับผมนะตอนนี้เราก็วางเรื่องวางโครงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะเหลืออย่างเดียวคือขาเป๋อยู่ครับผมนะขายังเจ็บอยู่ก็ยังอาจจะสามารถทำไม่ได้นะครับผมนะสามารถไปติดตามช่องทาง Epic Prime ได้เลยนะครับผมนะที่ผมขึ้นรูปไปให้ทางด้านนี้นะครับผมนะแล้วก็ Nerf Vortex นี่ก็เก้าปีเกือบสิบปีแล้วที่บอกนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเท่มากๆจริงๆเดี๋ยวทำการลองวัด เอฟ พี เอส กันดีกว่าว่าความแรงจะอยู่ที่ขนาดไหนนะครับผมนะเอาคุณเบียร์เชิญเลยครับนัดแรกครับผมนะสาม สอง หนึ่งยิงไปครับสี่สิบเอ็ดครับ นัดที่สองครับผม สี่สามครับผมนะ นัดที่สามครับ นัดที่สี่ เฉลี่ยแล้วครับผมอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับผมนะ เอฟ พี เอส รู้สึกว่าตอนแรกที่หากว่าดูข้อมูลมามันจะประมาณ ห้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมนะแต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับผมว่าจะยิงสนุกและมันขนาดไหนนะครับผมนะโอเคไปลองทดสอบปืนกันเลยดีกว่านะครับผมหลังจากที่เราทดสอบ เอฟ พี เอส เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะนี่ป้ายอันนี้เป็นการเอากระสุนออกครับผมนะ เห็นไหมครับเอากระสุนออกแล้วก็วิธีการใส่กระสุนครับผมนะก็ใส่ไปง่ายๆครับผมนะกดแล้วก็ใส่ครับผมเห็นไหมครับ ใส่ได้เร็วมากครับผมนะก็คือจะเร็วกว่ากระสุนด้านธรรมดานะครับอันนี้เป็นกระสุนแบบกลมๆนิ่มๆนะครับผมนะเห็นไหมครับกระสุนจะนิ่มนิดนึง จะนิ่มครับผมนิ่มมาก ตรงนี้ก็จะนิ่มตรงนี้ก็จะนิ่มครับผมเห็นไหมครับ คือโดนแล้วไม่เจ็บแน่นอนไม่อันตรายต่อเด็กแน่นอนถ้าหากว่าเด็กเอาไปเล่นกันนะครับ เราจะไปล่าซอมบี้กันนะผู้ชมครับ ผู้ชมครับ ไปกันแล้ว ไม่มีซอมบี้ท่านผู้ชมครับรอบตัวไป จะเลยที่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ
ทำไมมีกระดาษ
กับปืน NERF VORTEX Lumitron ครับผมนะโอเค อันนี้ผมใส่เป็นแม็กกาซีนของอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะรีวิวในคลิปหน้าครับเอาละครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองวัดระยะกันว่าระยะสิบเมตรนี้จะยิงถึงน้องโลมาหรือเปล่านะครับโอเคเริ่มกันดีกว่าท่านผู้ชมครับมาครับสาม สอง หนึ่ง กระสุนหมดแล้วครับตอนนี้ครับผม แม็กที่สองครับผมแม็กของตัวมันเอง Vortex Luminati Luminati Vortex Lumitron ครับผมยัดเข้าไปครับ หมดไปที่เรียบร้อยครับเห็นไหมครับสังเกตว่าเวลากระสุนหมดเนี่ยไม่สามารถที่จะชักยิงต่อได้นะครับผมระบบปืนก็จะเตือนเราให้รู้นะครับผมนะโคตรเจ๋งเลยเห็นไหมครับ detail ข้างในถ้าหากว่าเปิดไฟได้ก็จะสวยมากครับผมแต่ว่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับผมนะเพราะว่าเสียไปแล้วนะครับโอเค ไปกลับไปตรงนู้นกันดีกว่าท่านผู้ชม ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมคุณก็ได้เห็นไปเรียบร้อยแล้วครับ ว่าน้องโลมาของเรานั้นเละยับยุยี่เป็นขี้โดนเหยียบขนาดไหนครับผมน้องโลมาของเราถึงกับชักกระตุกเลยครับผมนะก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับผมนะเพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับ VORTEX Lumitron นะครับผมนะสิ่งสำคัญถ้าหากว่าใครอยากจะดู Nerf ราคาถูกสามารถไปดูได้ที่ทางกลุ่ม Nerf ที เอช Market นะครับผมนะเป็น Nerf กันกลุ่มขาย Nerf กันนะครับก็เป็น Nerf มือสองราคาถูกถ้าหากว่าคุณสนใจเนี่ยอยากจะไม่เสียเงินให้กับ Nerf แพงๆก็สามารถที่จะไปดูมือสองได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณไปซื้อในห้างราคาเต็มมันก็จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงสำหรับใครที่ประหยัดงบก็ไปดูได้แล้วก็มือหนึ่งก็จะมีขายเช่นกันนะครับผมนะทางกลุ่มก็สามารถไปดูได้เช่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากๆนะครับผมนะโอเคต้องจากลาไปก่อนกับวันนี้ครับผมนะสวีดัสสวัสดีและขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับชมจบครับผมสวัสดีครับ The สุด
เป็นไร